สวัสดีครับ ผมนาย chonlawat ohai แผนกช่างกลโรงงาน สาขางานเทคนิคการผลิต วันนี้ผมจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกลุ่มสัมพันธ์ เสนออาจารย์กฤษณนัท คำอินทร์ ขอเชิญรับชมได้เลยครับ วัตถุประสงค์ของการจัดกลุ่มสัมพันธ์ 1. เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับสมาชิกพบกันครั้งแรก 2. เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน ความเป็นกันเอง ตื่นตัว และการเป็นสร้างแรงบันดาลใจ และบรรยากาศให้กับผู้เข้าร่วมฝึกฝน 3. เพื่อสังเกตพฤติกรรมกลุ่มและบุคคล 4. เพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกฝน 5. เพื่อเสริมสร้างความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และการแสดงออก วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ ในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดกลุ่มสัมพันธ์ ขอบคุณครับ